หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมหน้าจอสตูดิโอรถยนต์เดิมๆของ Toyota Revo คันนี้มันสามารถดูวิดีโอได้นะครับ ทั้งทั้งที่ปกติเนี่ยมันไม่สามารถดูได้อยู่แล้วเนาะนะครับ นะฮะดูวิดีโอดู YouTube แบบนี้ได้นะครับ นี่ครับ เลื่อนเพลงได้ครับ เนาะ
พร้อมแล้วขอให้ทีม
ดูวิดีโอได้ดูอะไรได้ต่างๆนะครับนี่ฮะ
ขอบคุณที่ยังบ่ลืมกันบ่ทิ้งบ่ปากัน
นี่นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ได้ไปทำการปลดล็อกหน้าจอใดๆนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอเดิมๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนหน้าจอมาด้วยครับ
บ่ได้จึงต้องหายหน้าไป
สิ่งที่ทำให้หน้าจอตัวนี้ อุปกรณ์นะครับที่ทำให้หน้าจอตัว อุปกรณ์ที่อุปกรณ์นะครับที่ทำให้หน้าจอรถยนต์คันนี้สามารถดูได้เนี่ยก็เพราะว่ากล่องอันนี้ครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Smart Box นะครับใช้สำหรับในการเชื่อมต่อเนาะนะครับ หรือว่าใช้สำหรับในการ stream หน้าจอรถยนต์ของเรานะครับ ให้สามารถเป็นหน้าจอ Android แบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าหน้าจอรถยนต์ของเราจะต้องรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ถ้าหากมันไม่รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay มันก็ไม่สามารถที่จะดูแบบนี้ได้นะครับ อ่า ฮะ นะ ตัวกล่องนะครับทำหน้าที่ยังไงนะครับ ตัวกล่องทำหน้าที่เป็น อี ซี ยู นะครับ ส่วนหน้าจอของเราเนี่ยเป็น มันจะทำหน้าที่แค่แสดงผลแบบนี้นะครับ มันจะทำหน้าที่แค่แสดงผลแบบนี้นะครับ นี่แหละนะครับ คือข้อดีของมันนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ ทีนี้ถามว่าใช้งานยังไงนะครับ เพียงแค่เราเราไม่ต้องไปใช้ ถามว่าใช้งานยังไงนะครับ การใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ เพียงแค่เราเสียบเข้ากับช่อง ยู เอส บี แบบนี้นะครับ ของใครมี Type C นะครับ มันก็มีอะแดปเตอร์ Type C ไปให้ด้วยนะครับอะแดปเตอร์ ของใครเป็น Type C นะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์แปลงที่เป็น Type C ไปให้ด้วยนะครับ เสียบเข้าไปแล้วทำยังไงนะครับ เสียบเข้าไปแล้วเนี่ย
ชมรม ที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ ใจเหลือขนายิ้มทั้งน้ำ
นะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วเนาะนะครับ
รางวัลที่ผมนั้น
เอาให้ดูนะครับ
คือความจริงใจจาก
นี่นะฮะ เมื่อเราเสียบกล่องเข้าไปแล้วมันจะขึ้นคำว่า Smart Box แล้วก็จะมาเมนูหน้าจอ แล้วก็จะเมื่อเราเสียบกล่องเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่า Smart Box แล้วก็ขึ้นมาเมนูนี้นะครับ ให้เรากดไปที่วิดีโอนะครับ แล้วไปที่การตั้งค่านะครับ ปล่อย hotspot จากมือถือของเราออกไปนะครับ แล้วก็ไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เปิด Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อกับ hotspot Wi-Fi ของเรานะครับ แค่นี้ก็ดูได้แล้วครับ นี่อย่างนี้ อย่างของผมเนี่ยก็เชื่อมต่อเป็นของ Wi-Fi ของผมเองนะครับ ก็คือ hotspot ของผมเนาะ นี่นะครับ ดูแค่นี้เองนะครับ ก็ดูวิดีโอได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายที่สุดนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูวิดีโอบนหน้าจอรถยนต์ของเรานะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ หาอุปกรณ์อะไรมาเสริมก็ไม่ดีนะครับ บางคนก็อยากจะไปเปลี่ยนหน้าจอใหม่ แต่ก็ไม่อยากจะรื้อคอนโซลรถยนต์นะครับ หรือไม่อยากจะทำให้ หรือไม่อยากจะทำให้มันเสียระบบนะครับ ก็ใช้กล่องตัวนี้ได้เลยนะอ่าครับ ก็ใช้กล่องตัวนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปรื้อเครื่องมาอ่า โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ไม่ต้องรื้อระบบ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เสียบเข้าไปดูได้เลยนะครับ ความเร็วของ ความเร็วของวิดีโอนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอินเทอร์เน็ตเราช้าแล้วจะจะดูวิดีโอไวนะครับ ความเร็วของกล่องนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ ถ้าหากอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันไวนะครับ มันก็สามารถที่จะ stream หน้าจอได้ไวขึ้นนะครับ
เป็นลำแพนเก่าๆครับคันผู้ใดบ่ฮู้จักลำแพนว่ามันเป็นแนวใด
อย่างตัวนี้ก็
สีนำเสนอสู่ฟังผ่านบทกลอนก่อนนี้ครับ กินข้าวเหนียวก็ปิ้งโอ้ยกับบ่ตอนให้กันนะเว้ยผู้มีไม่ก็ได้ ยกแต่แก้วอยู่หั่นละ โอ้ยนอนเอ้ยเสียงคนห้องเขาแซวกันมวน เสียงคนห้องเขาแซวกันมวนขบวนกันเกิดทั้งอันเจ้าทั้งดอกเห็นแต่น้องเขาสู้
นี่นะครับ เห็นไหมครับ
ตัดสัมพันธ์
หน้าจอเดิมๆแบบนี้ก็ดูได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้อง ไปเปลี่ยนหน้าจอหรือว่าไปปรับแต่งหน้าจออะไรทั้งสิ้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปปลดล็อก
สั่งว่าพี่สุขทรมานน้ำพระหังหัวใจเน่าในดวงเอาเพียงเขาเบาคำกดน้องสาว
ดูวิดีโอกันดูง่ายๆกันเลยนะครับ ผมเองก็ดูแบบนี้นะครับ รถวิ่งดูได้นะครับ รถขยับดูได้ รถจอดดูได้ปกตินะครับใส่เกียร์ถอย
ให้มันเลือใจเกินเสียงสะอื้นจากไอ้ให้พรในส่งไปขอแต่ได้ฝากส่งผู้นางพอไปทอดมาเท่า
ถ้าหากว่าเราใส่เกียร์ถอยนะครับ ก็สามารถที่จะดู ถ้าหากว่าเราใส่เกียร์ถอยนะครับ กล้องหลังรถยนต์ของเราเนี่ยก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ
ให้กับ
เมื่อเราใส่เกียร์ว่างหรือใส่เกียร์ดีนะครับ ตัววิดีโอก็จะกลับมาเล่นแบบนี้นะครับ
ดังผิดหวังนะสามเชยตกเป็น